หยุดยาวติดต่อกันแบบนี้อยู่แต่กรุงเทพก็คงจะเบื่ออุดอู้น่าดู หลายต่อหลายคนจึงตัดสินใจแห่กันขับรถเดินทางออกจากกรุงเทพมุ่งหน้าสู่ต่างจังหวัดกันแบบล้นหลามค่ะ โดยเฉพาะเส้นทางที่มุ่งหน้าสู่ภาคอีสาน บนถนนมิตรภาพและทางหลวง 304 เขาปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ปริมาณรถหนาแน่นกันแบบสุดๆ คาดว่าคนส่วนใหญ่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงวันหยุดยาวติดต่อกัน นั่นก็คือวันแรงงานแห่งชาติ วันฉัตรมงคลและวันวิสาขบูชา ซึ่งนอกจากรถจะหนาแน่นบนท้องถนนแล้ว ตามปั๊มน้ำมันก็มีรถจอดรอใช้บริการกันจำนวนมากอีกด้วยค่ะ เรื่องนี้ทำให้คุณหมอทวีสินยอมรับว่ากังวลใจ หลังประชาชนเริ่มทยอยกลับบ้านต่างจังหวัด สุ่มเสี่ยงต่อการระบาดของโควิด-19 เพิ่มขึ้น ดังนั้นหากไม่จำเป็นก็ขอให้ลดการเดินทาง หากเดินทางไปแล้วก็ขอให้สวมหน้ากากอนามัยและพยายามอยู่แต่ในบ้านค่ะ
ท่านเดินทางไปแล้วก็ขอให้ท่านจะกลับภูมิลำเนาขอให้ท่านอยู่แต่กับบ้าน นะครับข้ามระหว่างเมืองท่านนั่งรถไปด้วยกันก็ใส่หน้ากากอนามัยนะครับมีโอกาสที่ท่านจะติดเชื้อจากคนที่อยู่ในรถทั้งรถประจำทางหรือรถ ส่วนตัวก็แล้วแต่ให้ใส่หน้ากากตลอดเวลาแต่ถ้าเดินทางไปถึงเมืองของท่านแล้วก็ให้อยู่แต่ในบ้านนะครับ วัตถุประสงค์ของการกลับบ้านท่านก็คงอยากจะอยู่กับญาติพี่น้องก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไป พบปะสังสรรค์อะไรกับใครนะครับก็ทำตัวเหมือนกับคนที่เขาอยู่จังหวัดนั้นๆที่เขาดูแลตัวเองอย่างดีนะครับก็ฝากท่านปรับตัวให้เป็นคนของจังหวัดนั้นแล้วก็ให้ความสำคัญแล้วก็เคารพกับเมืองนั้นๆที่เขาดูแลคนในพื้นที่ของเขาอย่างดี
ส่วนการเดินทางโดยเครื่องบินโดยสารเพื่อข้ามจังหวัดนั้นคุณหมอทวีสินบอกว่าโดยหลักการต้องดูประกาศของแต่ละจังหวัดเป็นพื้นฐาน ส่วนการขอใบรับรองก่อนเดินทางให้ทำเฉพาะเดินทางกลับจากต่างประเทศ และผู้ให้บริการก็ต้องคิดแทนผู้รับบริการในการรักษามาตรฐาน ป้องกันการแพร่ระบาด ส่วนรถส่วนบุคคลรถสาธารณะต้องรอดูข้อกำหนดที่จะออกมา แต่ก็ขอให้สวมใส่หน้ากากตลอดเวลาและรักษาระยะห่างไม่ให้แออัดจนเกินไปด้วยค่ะ